สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็ นั่งอยู่ที่สวนธรรมนะคะ ก็เดี๋ยวสาวดำจะไปเอา ตัว ใบตัวเลขนะคะ มา
ดูตัวเองไปเรื่อยนะ
ฝากแฟนคลับแป๊บเดียวนะคะ
ดีแล้วผมแล้ว
เดี๋ยวเอาเอาดินใส่แล้วฮะ เอาดินข้างในแล้วครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
โอ้ยบ่ได้เลยเพราะน้ำมันตก ที่ประจำ เพราะน้ำมันมา
ค่ะท่านผู้ชมสาวดำก็มาแล้วนะคะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็บอกกันเลยค่ะ ตัวเลขที่สวนทำนะคะก็คือวันนี้งวดนี้นะคะ ก็มี ตัวเลข ที่ นะคะ นางไม้นี่นะคะ ตัวนี้แหละค่ะ ที่ท่านมาบอก พระน้องนะคะมา ท่านมา ได้แล้วนะคะตัว นี่นะคะ ค่ะ นี่คือตัวเลขของงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ กันกลับไปเห็นแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่สวนทำงวดนี้นะคะ หนึ่งกันยายนค่ะ เห็นกันหมดทุกคนแล้วนะคะ อ้าวนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือของ พ่อปู่เรานะคะพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ นะคะ เห็นกันแล้วนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธค่ะอันนี้ แคปเลยค่ะ อ่านะคะ เอา ยังนอน นี่คือเรียกพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ แคปเลยนะคะ อ่าเรียบร้อยนะคะ แถมแถมแถมมาแล้วนะคะเลขพ่อปู่โอเล่นะคะ เลขพ่อปู่โอเล่มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เลขพ่อปู่โอเล่งวดวันที่หนึ่ง กันยายนนะคะนี่เลขพ่อปู่โอเล่นะคะ
ต้องมาใส่น้
อ่า เลขพ่อปู่โอเล่มาแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะอ่ะ งวดนี้ จะเป็นยังไงนะคะพ่อปู่โอเล่
ไว้ซ้ำนี้ก่อนคุณป้า
ตรงกัน
ไว้มันนะ
ตรงกันกับอ่า
ว่าแล้ว
ตรงกันกับพ่อปู่ศรีสุโธเลขแปดกับเลขห้านะคะ
โดยแล้ว
ค่ะ ตรงกันมีแค่นี้นะคะ ว่าไงนะ
พักก่อนวันนี้ไม่ไหว
<laughs>
เร่งไอ้ฝั่งไอ้โน่นหนัก
อ๋อโอเค
เร่งป่ากล้วยนะ
โอเคค่ะ นะคะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> คนงาน
อาจารย์
<laughs> พนักงาน <laughs> ค่ะ
งานดอน
นู่นนะท่านผู้ชม นู่นมองเห็นสวนกล้วยใช่ไหมคะ นะคะ ร่มรื่นดีค่ะท่านผู้ชม ปลาในสระเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เขาก็จะเอาอิฐบล็อกมาให้นะคะมี เอฟ ซี ส่งมาให้ สองพันนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้เลขไม่ตรงกันเลยนะคะ สาวดำก็ เลขของพ่อปู่ศรีสุโธแปดหกศูนย์ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน นะคะ แปดหกศูนย์ แปดหกศูนย์นะคะ แล้วก็ เลขของพ่อปู่โอเล่ แปดสามศูนย์ ล่างสามห้า เลขของพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้เก้าเจ็ดหนึ่ง ล่าง ห้าเก้านะคะ เลขของแม่นางไม้ให้เก้าหกสี่ ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะว่า ของใครจะ ถูกนะคะ ของของพ่อปู่ไหนจะเข้านะคะ ก็มาดูกันนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ เราชอบตัวไหนตัดสินใจซื้อตัวนั้นนะคะ เรียกมาไม่ไม่ไม่นั่นกันนะ มันจะมีสัมผัสกันก็มีเลขพ่อปู่โอเล่แปด สามศูนย์มันคือมีแปด กับอ่ากับห้าก็เลขล่างสามห้า ของพ่อปู่เรามีแปดหกศูนย์ เลขพ่อปู่โอเล่มีแปดมีศูนย์ แล้วก็มีห้าที่ตรงกับเลขของพ่อปู่ศรีสุโธคือคือมีไม่ใช่ตรงกับคือมีเลขในตัวเดียวกันนะคะ ส่วนเลขของพ่อปู่องค์อาจญาติดอกไม้ มีหนึ่ง มีหนึ่งกับมีห้า ก็ก็สัมผัสกันหมดเลยนะคะ อ่าทีนี้เราจะได้รู้กันนะคะว่าเลขพ่อปู่ไหนจะเข้าแต่สาวดำจะจับเอามาจับทำเป็นเลขสามตัวคนไหนที่ชอบก็ซื้อนะคะท่านไหนที่ไม่ชอบก็ซื้อก็ซื้อตัวตรงตามที่พ่อปู่ให้นะคะชอบพ่อปู่ศรีสุโธก็ซื้อแปด หกศูนย์หรือแปดเก้าศูนย์เลขล่างหนึ่งห้าชอบพ่อปู่โอเล่ก็เลขบนแปดสามศูนย์เลขล่างสามห้าพ่อปู่องค์อาจญาดอกไม้เลขบนเก้าเจ็ดหนึ่งเลขล่าง ห้าเก้านะคะ ก็สัมผัสกันหมดเลยค่ะมีห้ามีห้ามีหนึ่งมีศูนย์อย่างเงี้ยนะคะก็สาวดำก็จะจับเอามาทำเป็นเลข มาจับจับทำเป็นเลขสามตัว นะคะท่านไหนที่ชอบก็ซื้อนะคะจับมาทำสามตัวแล้วมันจะได้ยี่สิบหาง หรือว่าสามสิบสิบห้าหาง นะคะแต่ว่าเราซื้อก็มีกำไรนะคะสำหรับคนทุนเยอะ ถ้าคนทุนน้อยนะคะไม่ว่าจะใครทุนน้อยทุนมากนะคะเราก็ซื้อเอาตามเงินเรานะคะ นะคะเรา สาวดำทำไปเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางทุกอย่างเป็นแนวทางหมดนะคะ อ่าก็ถ้าซื้อบางทีมันออกสามตัวอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ออกสองตัวของพ่อปู่แม่ย่าบางทีอาจจะออกตรงของพ่อปู่แม่ย่าไม่ว่าจะเป็นของพ่อปู่ไหนออกก็จะมีตรงเพราะว่ามันจะรวมอยู่ในเลขชุดสามตัวนี้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ